ตรงๆกันขึ้นมาว่า
มองอะไรวะ
อ๋อ
เนี่ยหน้าอกมึงอะ
เออ
ทำไมวะ
เฮ้ย อย่าเข้ามา
ทำไม มันมีอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรคือว่า กูนี่ชอบเล่นพระ
อ๋อ
อ๋อ
พกพระ
พกพระมาด้วย
มันก็เลยนูนขึ้นมา
ถูกแล้ว
พอดีเลยกูก็เล่นพระเหมือนกันในขอดูหน่อย มีลูกออะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ดูไม่ได้
ขอดูหน่อยมีของดีนะเอามาให้ดูหน่อยได้ไหม
เอ๊ะก็บอกว่าดูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราลือจริงๆเลยนี่มันของรักของห่วงพ่อแม่เขาให้มา
พ่อแม่ให้มา
ถ้าเราน่ะขี้อาย
พระขี่อายต้องก็จะเป็น
ให้ไม่ได้
พระปิดตาแน่เลยนะ
รอ
ขี่อายแล้ว
ขอดูนิดเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ดูไม่ได้
ขอดูนิดเดียวไม่ได้
ไม่ได้
งั้นแพมเกตมาหน่อยนึง
โอ้ยบอกก็ไม่ได้ไม่ได้ถ้าจะดูดูอีนี่ได้
ไม่เอา
เราเลือจริงๆพี่สงสัยนะ
หรือว่าในอกมันพกพระดูเกะกะ หาเรื่อง มันคงจะแขวนพระเครื่องดูคุยเครื่อง
ถูกแล้ว
อักโค
พบพระ
ไม่ห้อยขุนแผนก็แขวนสมเด็จอย่างน้อยวัดเกตชัยโย
เล่นพระหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่เล่นพระ
ห่วงเหลือเกิน
บอกว่าดูไม่ได้
ระวัง
ขอดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้นี่พอยอดบุรุษ อย่าทำมาพูดลวนลามจะพูดจาก็ให้มันงาม อย่าทำมาถามงงอ ที่ออกเราตึงพึ่งพาย เราสะพายแหวนพระไม่ใช่ นักเลงเที่ยวเกะกะหรือแขวนพระเพื่อพ่อ ข้างนี้สมเด็จเกตโต ข้างนี้พ่อนุ่ม เกตโต
หลวงพ่อหนุ่ม
กูจะวอยมีลูกพนมด้วยเพื่อน
หลวงพ่อหนุ่ม
รู้จักไหม
พระมาที่ดีทั้งนั้นเลย
แสดงว่าไม่รู้จัก
หลวงพ่อหนุ่มองค์ไหนขอเช่าไปใช้ หน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาจับ กันนะจ๊ะเดี๋ยวแกนพระ จะโผล่
แล้วอีตรงนั้นทั้งพวง คงจะเป็นหลวง พ่อแพรใช่ไหม
องค์นี้เป็นพระของแม่แขวนไว้เป็นแฟชั่นโชว์
เป็นเนื้อผง
เอ๊ะ
หรือเนื้อดิน
ขี่ทรงใจจริงๆ
หรือเนื้อชิ้น เงินดี
แป๊บหนึ่งดูก่อน
ก็ไม่ให้ดูว่ากูก็สงสัยอ่ะ
เออ มึงก็ขี้สงสัย
ยังไงเนื้ออะไร
อ๋อ ฉันเพิ่งดู เมื่อตะกี้ เนื้อท่านสี โกโก้
พระเนื้อซีโกโก
โอ้
ไม่เคยได้ยิน
ของมึงสีอะไรดูดิ
ดูดิ
ขี่ทรงใจจริง
เห็นไหม
ของกู สีคาราเมล
สีอ่อนกว่าโกโก้
มึงสีอะไรอะ
สีอะไรวะ
อ๋อ
สี
สีเหลือง
พระเนื้อทองคำ
เหอะพระยิ้ม
สีอะไร
เดี๋ยวกูดูของกูแบบ
สีอะไร
ของกูมันออกสีเขียวสีม่วงม่วงทำวะ
สีเขียวเขียวม่วงม่วง
เออ
พระเป็นอะไรวะนะ
ภาพไม่สบาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ภาพป่วย
ของเรา ซีโอเลียง
โอ้โห ดำปื้อ
และคนนี้คนนี้สีอะไร
สีอะไรบอกเขาไปแล้ว
สีถ้าจะไม่มีทำไมอ่ะ
เพราะมันมุบเข้าไปข้างใน
พระแอบพระขี้อาย
พระไม่มีเกต
และของนายสีอะไรเพื่อนก็ดูภาพหน่อย
ของผมสีอะไร สีชมพู
เฮ้ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
พระสีชมพู
เย่
กูขอดูพระมึงหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
กูสงสัย
กูดูด้วย
เอ้ย
อยากดูสีชมพู
ป้องกันศัตรู งูพิษ หรือป้องกันมีดกันไม้
ป้องกันเด็กๆร้องไห้และแก้ผู้ใหญ่ โมโห ไม่เชื่อก็ดู ทั้งสองข้าง ขีดต้องใจจริงๆนะเอ้าดูเองเลย
โอ้โห ทำไมตาค้าง
เป็นไง
ตามึงค้างเลยเพื่อน
โอ พระวัดบางนมโค
หลวงพ่อบาน วัดบางน้ำโพ
ต่อแล้วจริง
ทำไม ทำองค์เล็กจัง ไป สัญญาแล้วนะ
ไปเว้ย
สัญญาแล้ว
ทำอะไรห้ามยุ่งห้ามเกี่ยว
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะ
ไป ไอ้มาบอย
โอเค let's go ไปไปเพื่อนไปโยกไป
ไปเลย let's go ไป
อย่ายุ่งอย่าเกี่ยวนะ
กูไม่ยุ่งไม่เกี่ยวหรอก
แล้ว